ยินดีต้อนรับสู่ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดการเงินสำหรับผู้ซื้อขายฉันชื่อโซเฟียเป็นเจ้าภาพ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวข้อสำคัญสำหรับผู้ซื้อขายในตลาดที่ซับซ้อนมากขึ้นในปัจจุบันนั่นก็คือตัวบ่งชี้ทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าคุณจะซื้อขายหุ้น Forex สินค้าโภคภัณฑ์หรือสกุลเงินดิจิทัลและการทำความเข้าใจตัวบ่งชี้เหล่านี้จะช่วยให้คุณมีข้อมูลเชิงลึกที่จำเป็นในการคาดการณ์แนวโน้มของตลาดและตัดสินใจอย่างรอบรู้ มาเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจว่าตัวบ่งชี้ทางเศรษฐกิจคืออะไรกันก่อนพูดง่ายๆ ก็คือตัวบ่งชี้ทางเศรษฐกิจคือจุดข้อมูลหรือสถิติที่เปิดเผยแง่มุมสำคัญของสุขภาพเศรษฐกิจของประเทศตัวบ่งชี้เหล่านี้ช่วยให้ผู้ซื้อขายนักลงทุนนักวิเคราะห์ และผู้กำหนดนโยบายตีความสภาพเศรษฐกิจ และคาดการณ์การเคลื่อนไหวของตลาดในอนาคตโดยทั่วไปแล้วตัวบ่งชี้เหล่านี้จะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักได้แก่ตัวบ่งชี้ที่นำตัวบ่งชี้ที่ตามและตัวบ่งชี้ที่บังเอิญ ตัวบ่งชี้ที่นำเช่นคำสั่งซื้อจากการผลิตหรือดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมักจะส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก่อนที่จะเกิดขึ้นจึงทำให้ตัวบ่งชี้เหล่านี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ซื้อขายที่ต้องการก้าวไปข้างหน้าตัวบ่งชี้ที่ล่าช้าเช่นอัตราการว่างงานยืนยันแนวโน้มเศรษฐกิจหลังจากที่เริ่มขึ้นแล้ว โดยช่วยเสริมหรือชี้แจงเงื่อนไขที่มีอยู่ตัวบ่งชี้ที่เกิดขึ้นพร้อมกันจะเคลื่อนไหวตามเวลาจริงตามวัฏจักรเศรษฐกิจทำให้เข้าใจสถานะเศรษฐกิจปัจจุบันได้ทันที วันนี้ฉันจะแนะนำตัวบ่งชี้เศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดและเหตุการณ์ล่าสุดที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของตัวบ่งชี้เหล่านี้ต่อผู้ค้าปลีก อันดับแรกผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี จี ดี พี แสดงถึงมูลค่ารวมของสินค้าและบริการทั้งหมดที่ผลิตภายในประเทศ และทำหน้าที่เป็นตัวบ่งชี้สุขภาพเศรษฐกิจที่กว้างที่สุดเมื่อไม่นานนี้เราพบเห็นความผันผวนของตลาดที่เกี่ยวข้องกับรายงาน จี ดี พี โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาและเขตยูโรโดยทั่วไปแล้ว จี ดี พี ที่เพิ่มขึ้นจะส่งสัญญาณถึงเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งช่วยกระตุ้นตลาดหุ้นและสกุลเงินท้องถิ่นให้แข็งค่าขึ้นในทางกลับกันตัวเลข จี ดี พี ที่ลดลงซึ่งเห็นได้ในช่วงไม่นานนี้ท่ามกลางความกลัวต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยในเศรษฐกิจหลัก มักบ่งชี้ถึงสกุลเงินที่อ่อนค่าลงและแรงกดดันต่อตลาดหุ้นผู้ซื้อขายจะจับตาดูข้อมูล จี ดี พี รายไตรมาสอย่างใกล้ชิดเนื่องจากการเบี่ยงเบนจากการคาดการณ์ของตลาดอาจสร้างโอกาสในการซื้อขายที่สำคัญได้ ถัดไปคืออัตราเงินเฟ้อซึ่งวัดโดยดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เป็นหลักอัตราเงินเฟ้อได้กลายมาเป็นประเด็นสำคัญในช่วงนี้โดยเศรษฐกิจโลกหลายแห่งรวมถึงสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและยุโรปต่างก็ต่อสู้กับระดับโบที่สูงเป็นประวัติการณ์อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมักจะผลักดันให้ธนาคารกลางต้องใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดยิ่งขึ้นเช่นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้สกุลเงินแข็งค่าขึ้นแต่ส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานของตลาดหุ้นในทางกลับกันอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงหรือภาวะเงินฝืดเป็นสัญญาณของความอ่อนแอทางเศรษฐกิจ และอาจกระตุ้นให้ธนาคารกลางลดอัตราดอกเบี้ยลงเพื่อหวังจะกระตุ้นการเติบโตสำหรับผู้ซื้อขาย Forex โดยเฉพาะการเผยแพร่ข้อมูลเงินเฟ้อได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่มีความผันผวนสูงในตลาดปัจจุบัน อัตราดอกเบี้ยซึ่งเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับอัตราเงินเฟ้อเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญลำดับที่ สาม ของเราธนาคารกลางเช่นธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางยุโรปและธนาคารแห่งอังกฤษปรับอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมการเติบโตทางเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างก้าวร้าวของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้สกุลเงินผันผวนอย่างมากและปรับเปลี่ยนกระแสการลงทุนทั่วโลกซึ่งแสดงให้เห็นว่าตัวบ่งชี้นี้มีความสำคัญเพียงใดอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเนื่องจากผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ทำให้สกุลเงินท้องถิ่นแข็งค่าขึ้นแต่ก็อาจกดดันตลาดหุ้นเนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้น ข้อมูลการจ้างงานโดยเฉพาะการจ้างงานนอกภาคเกษตร เอ็น เอฟ พี จากสหรัฐถือเป็นอีกตัวบ่งชี้ที่ส่งผลต่อตลาดเมื่อเร็วๆนี้รายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างต่อเนื่องแม้จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้การตัดสินใจด้านนโยบายของเฟดมีความซับซ้อนตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่งโดยทั่วไปบ่งชี้ถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจส่งผลให้หุ้นและดอลลาร์แข็งค่าขึ้นในทางกลับกันข้อมูลการจ้างงานที่อ่อนแอโดยเฉพาะหากคงอยู่จะบ่งชี้ถึงการหดตัวของเศรษฐกิจซึ่งส่งผลกระทบเชิงลบต่อตลาด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยพร้อมภาวะเงินเฟ้อสูงประกอบกับการเติบโตที่หยุดชะงักและอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นได้กลายเป็นปัญหาที่น่ากังวลอย่างแท้จริงและผู้ซื้อขายต้องจับตาดูข้อมูลการจ้างงานอย่างใกล้ชิดเพื่อดูสัญญาณของสถานการณ์ที่น่าวิตกนี้ ยอดขายปลีกเป็นอีกตัวบ่งชี้ที่สำคัญซึ่งสะท้อนถึงการใช้จ่ายของผู้บริโภคและความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจตัวเลขยอดขายปลีกที่แข็งแกร่งมักเป็นแรงผลักดันให้ตลาดมีความเชื่อมั่นในเชิงบวกเนื่องจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคเป็นแรงผลักดันต่อ จี ดี พี จำนวนมากความผันผวนล่าสุดของยอดขายปลีกซึ่งได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อและการเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้ก่อให้เกิดความผันผวนอย่างเห็นได้ชัดในตลาดหุ้นและตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราผู้ค้าปลีกควรเปรียบเทียบข้อมูลยอดขายปลีกกับ จี ดี พี และความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่ครอบคลุมมากขึ้น ดุลการค้าซึ่งวัดความแตกต่างระหว่างการส่งออกและการนำเข้าส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อมูลค่าสกุลเงินประเทศที่มีดุลการค้าเกินดุลมักพบว่าสกุลเงินของตนแข็งค่าขึ้นเนื่องจากอุปสงค์จากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในทางกลับกันการขาดดุลการค้าส่งผลให้สกุลเงินอ่อนค่าลงความตึงเครียดด้านการค้าล่าสุดโดยเฉพาะระหว่างเศรษฐกิจหลักเช่นสหรัฐและจีนยังคงผลักดันความผันผวนในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการติดตามข้อมูลการค้าอย่างใกล้ชิด ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซี ซี อี วัดความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อเศรษฐกิจและการใช้จ่ายในอนาคตระดับความเชื่อมั่นที่สูงบ่งชี้ถึงการใช้จ่ายที่แข็งแกร่งในอนาคตซึ่งสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจและการฟื้นตัวของตลาดหุ้นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเกิดจากความกังวลเรื่องเงินเฟ้อและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ตัวบ่งชี้นี้ส่งผลกระทบอย่างมาก ตลาดที่อยู่อาศัยเป็นตัวบ่งชี้เศรษฐกิจที่สำคัญอีกตัวหนึ่งข้อมูลยอดขายและราคาบ้านให้สัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับความแข็งแกร่งหรือความอ่อนแอของเศรษฐกิจการชะลอตัวของตลาดที่อยู่อาศัยทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมาซึ่งได้รับอิทธิพลจากอัตราจำนองที่เพิ่มขึ้นถือเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญสำหรับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายและนักลงทุน โดยเน้นย้ำถึงบทบาทของภาคส่วนที่อยู่อาศัยในฐานะตัวชี้วัดเศรษฐกิจชั้นนำนอกเหนือจากตัวบ่งชี้หลักเหล่านี้แล้วผู้ซื้อขายควรติดตามข้อมูลการผลิตและการผลิตในภาคอุตสาหกรรมด้วยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ซึ่งสะท้อนถึงสุขภาพของภาคการผลิตให้สัญญาณเบื้องต้นของการขยายตัวหรือการหดตัวของเศรษฐกิจเมื่อเร็วๆนี้การอ่านค่า พี เอ็ม ไอ ทั่วโลกผันผวนเนื่องมาจากการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานและการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเศรษฐกิจที่มีการผลิตจำนวนมาก สุดท้ายผู้ซื้อขายต้องพิจารณาถึงนโยบายการคลังของรัฐบาลและระดับหนี้ของประเทศนโยบายการคลังเช่นการลดหย่อนภาษีโปรแกรมการใช้จ่ายของรัฐบาลและการจัดการหนี้มีผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอย่างมากการประกาศงบประมาณล่าสุดโดยเฉพาะจากเศรษฐกิจหลักที่ต้องรับมือกับระดับหนี้ที่เพิ่มขึ้นหลังการระบาดใหญ่แสดงให้เห็นว่ามาตรการทางการคลังสามารถส่งผลต่อความรู้สึกของตลาดและเสถียรภาพของสกุลเงินได้อย่างไร แล้วผู้ค้าปลีกจะใช้ตัวบ่งชี้เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรประการแรกให้คอยติดตามข้อมูลด้วยปฏิทินเศรษฐกิจเพื่อติดตามว่าข้อมูลสำคัญจะถูกเผยแพร่เมื่อใดแพลตฟอร์มอย่าง Crystal Ball Market นำเสนอปฏิทินเศรษฐกิจโดยละเอียดที่ช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ ประการที่สองให้วิเคราะห์ปฏิกิริยาของตลาดในอดีตต่อตัวบ่งชี้เหล่านี้ทำความเข้าใจว่าสินทรัพย์เฉพาะตอบสนองต่อการเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจที่แตกต่างกันอย่างไรช่วยให้คุณระบุรูปแบบและโอกาสในการซื้อขายได้ ประการที่สามให้รวมการวิเคราะห์พื้นฐานจากตัวบ่งชี้เศรษฐกิจเข้ากับการวิเคราะห์ทางเทคนิคจากรูปแบบและแนวโน้มของแผนภูมิแนวทางผสมผสานนี้จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการซื้อขายของคุณได้อย่างมาก ประการสุดท้ายให้จัดการความเสี่ยงของคุณอยู่เสมอการเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจมักสร้างความผันผวนในตลาด ดังนั้นการใช้กลยุทธ์ต่างๆเช่นคำสั่งตัดขาดทุนและการกำหนดขนาดตำแหน่งที่เหมาะสมจะช่วยปกป้องเงินทุนในการซื้อขายของคุณ เพื่อสรุปการอภิปรายในวันนี้ การทำความเข้าใจและใช้ตัวบ่งชี้เศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จในการซื้อขายการติดตาม จี ดี พี อัตราเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยข้อมูลการจ้างงานยอดขายปลีกดุลการค้าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคข้อมูลที่อยู่อาศัยแนวโน้มการผลิตและนโยบายการเงินอย่างใกล้ชิดจะทำให้ผู้ค้าสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของตลาดและซื้อขายได้อย่างมั่นใจ หากต้องการข้อมูลเชิงลึกและเครื่องมือเพิ่มเติมแพลตฟอร์มเช่น Crystal Ball Market dot com ยังคงเป็นแหล่งข้อมูลอันล้ำค่าที่จะช่วยยกระดับกลยุทธ์การซื้อขายของคุณ เท่านี้ก่อนสำหรับตอนของวันนี้เกี่ยวกับตัวบ่งชี้ทางเศรษฐกิจฉันชื่อโซเฟียขอบคุณที่ติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดการเงินสำหรับผู้ซื้อขายติดตามข่าวสารซื้อขายอย่างชาญฉลาดแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป